การบริหารจัดการเครือญาติได้ยากกว่าคนไม่รู้จักนะ
จริงๆแล้วเนี่ยบริหารยากมาก เพราะพี่น้องเนี่ยมีอีโก้กันเยอะมากครับ หนูบอกตรงนะทุกวันนี้หนูปวดหัวเพื่อพี่น้องครับ
วันใดวันหนึ่ง อาจจะเกิดเหตุต่างๆพี่น้องตรงไหนก็แล้วแต่แล้วร้านนี้ก็เลยเกิดเหตุ
คือ
ยุ่งไปถึงหุ้นส่วนต่างๆมีไหม
อ๋อหนูจะเอาญาติพี่น้องหนูมากระจุกรวมอยู่สาขา RCA ครับเป็นสาขาต้นตำรับ
อ๋อหนึ่งจะไม่มีญาติพี่น้อง
พี่น้องดูแลไปเลย
พี่น้องจะไม่ไปที่อื่นเลย
อย่าไปยุ่ง มันจะมีอีโก้ว่าเฮ้ยฉันเป็นพี่โกตีฉันเป็นน้องโกตีฉันเป็นหลานโกตี
งั้น
ไปทะเลาะกันเองฉันเป็นน้าโกตีฉันก็หลานโกตีอ่ะฉันเป็นน้องโกตีฉันก็ป้าโกตีอ่ะ
ไปทะเลาะกันเอง ใช่ อยู่สาขานี้แหละจะเป็นใครก็อยู่สาขานี้ RCA นี่แหละ
คือไป
<laughs> เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆแต่ก็ได้ผลครับคือเอาไปกองรวมกันนั่นเอง
ใครเป็นคนควบคุมทั้งหมดใน4คนเนี่ยฮะเหมือนว่ามีสิ่ง
เพราะทั้งหมดจะต้องถูกควบคุมคุณภาพรวมใช่ไหม
ใช่มันต้องมีคนควบคุมรวม
ใช่ใช่ใช่
มีไหม
อยู่คนหนึ่ง
คุณภาพอาหารใช่ไหมครับ
ฮะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยทั้ง
คือหนูจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับว่าในร้านความสะอาดเป็นยังไงร้านโอเคสกปรกไหมคุณยิ้มเป็นยังไงแต่งเสื้อผ้าเป็นยังไงแต่ในส่วนของการกระบวนการผลิตหนูก็จะให้แฟนหนูเป็นคนดูแล แฟนหนูมันจะดูแลว่าข้าวดิบไปไหมแต่หนูก็จะแฉลบไปคือจะไปชิม
แม้แต่มันหลายสาขา
คือว่าพอเราได้คัมภีร์มาปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะประชุมกับผู้จัดการสาขา
ฮะ
ผู้จัดการสาขา
ซึ่งเราเป็นผู้ว่าจ้างเราจ้างเขานะครับ
ฮะ
ผู้จัดการสาขาเนี่ยก็จะถือคัมภีร์เราไว้แล้วก็ดูแลสาขาเวลาที่เหลือเนี่ยตัวแฟนของโกหรือโกเองก็จะแรนดอมในการไปตรวจสอบดู
สุ่มตรวจ
คนตรวจสอบจะเป็น 2คน
ใช่
แต่มีจุดดูแลก็คือผู้จัดการของสาขาอยู่แล้วต่าง
แต่ว่าใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หาก
ผู้ถือหุ้นมักจะเป็นผู้จัดการด้วย
ผู้จัดการร้าน
เรียกได้ว่าโก๊ะข้าวมันไก่นี่ได้วางระบบของร้านในอนาคตไว้พอสมควรเลยล่ะครับเดี๋ยวมาดูกลยุทธ์ต่อไปเลยดีกว่าครับ
กลยุทธ์ต่างๆหมดหรือยัง
เพิ่มร้านครับในปีนี้น่าจะประมาณ6สาขา
จาก 4 บวกไปอีก 2
รวมของเก่าด้วยจาก 4ไป 2เพราะว่าหนูต้องการพัฒนาค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือไม่ใช่แบบเปิดบูมแล้วแบบหลายสาขาเลยแต่เป้าหมายของหนูก็คือเป้าหมายคนกินนะครับอาจารย์เป้าหมายของหนูคือคนที่ไม่มีครัว
อ๋อ รุ่นหุ้น
อย่างเช่นพนักงานออฟฟิศซึ่งแบบว่าเช้ามานั่งรถมาทำงานแล้วไม่รู้จะฝากท้องไว้ที่ไหน หนูจะไม่ไปแข่ง
ตามหมู่บ้าน
กับคนตามหมู่บ้านที่แบบว่าเช้ากินข้าวที่บ้านก่อนดีกว่าแล้วออกมาทำงานแล้วก็เย็นกลับบ้านทำข้าวกินดีกว่าหนูจะไม่เปิดหน้าหมู่บ้าน
กลับบ้านทำกับข้าวกิน
แปลว่าคุณควรจะไปเปิดจากจุดที่มี
แถวออฟฟิศเยอะๆ
ที่
ต้องบอกว่าการเลือกทำเลที่ตั้งของร้านและการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่เป็นพนักงานออฟฟิศไว้อย่างชัดเจนช่วยให้ธุรกิจของโก๊ะข้าวมันไก่ขายดีจริงๆครับขายดีจนต้องรอคิวกันยาวเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันครับว่ากลยุทธ์ทั้ง3อย่างที่โก๊ะตี๋เสนอมานั้นจะช่วยให้ตีโจทย์แตกได้สำเร็จหรือไม่และเพื่อความมันของคุณผู้ชมรวมทั้งผมและญาติๆของโก๊ะตี๋ก็อดใจไม่ไหวเช่นกันครับอยากรู้ผลใจจะขาดเราเลยไม่ขัดศรัทธาครับไปฟังผลการตัดสินพร้อมๆกันเลย เอาคุณแม่ทำใจดีๆไว้นะครับ
SME ตีแตกนะ ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของโก๊ะข้าวมันไก่ ถ้าพูดไปว่าตลอดทั้งโปรแกรมก็คือความจริงใจความตั้งใจในการที่จะมีงาน
ครับ
จะทำยังไงให้กับคนที่อยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
ครับผม
ทั้งหมดที่บอกนี่คือญาติหมดเลย
ญาติหมดเลยครับผม ก็จะ
เข้าเลยว่าเป็นใครบ้าง
จะแนะนำอย่างเป็นทางการแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีแม่หนูมีพี่ชายคนโต มีพี่ชายคนกลางแล้วก็มีนี่นู่นแล้วหนูก็เตี๋ยลำบอยครับผม
นี่คือกลุ่มที่จะไป RCA นี่คือจะเจอกลุ่มนี้ที่ร้าน
ใช่ฮะ
โก๊ะเนี่ยนะ
แค่พนักงานก็ไม่มีที่นั่งแล้วครับผมสองอย่างครับที่หนูมาที่นี่ที่หนูอยากรู้ หนึ่ง แตกไม่แตก แต่ที่หนูอยากรู้มากกว่า อาจารย์ครับ ข้าวมันไก่หนูอร่อยไหมครับ
บอกไปแล้ว
อาจารย์พูดสิครับยกนิ้วเดี๋ยวเป็นตาบอดไม่ได้ยิน
อร่อยครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์หนูจบแล้วพวกเรา แตกไม่แตกไม่รู้ครับ
ทุ่มเททุกอย่างไม่ว่าเรื่องราวการแสดง ไม่ว่าเป็นเรื่องราวของร้าน อย่าลืมว่าชีวิตที่เป็นจริงกับสิ่งที่อยากให้เป็นบางครั้งมันก็ไม่ตรงกัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าตรงกันนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ บางครั้งเราก็อยากให้แตก มันก็ไม่แตก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องกล้ารับความจริง เราจะเริ่มจากคุณป๋องก่อน แม้ว่าไม่มีผลต่อคะแนนหลักของกรรมการ แต่เราก็อยากจะรู้ว่าคุณป๋องให้คะแนนเป็นอย่างไร เชิญครับ
ไม่ต้องเกรงใจนะพูดตามจริง
เอาตามความจริง
ผมไม่ชอบขี้หน้าพี่ว่ะพี่โล
คือบางเรื่องความจริงไว้พูดหลังรายการ
อ๋อโอเคโอเคเขาบอกให้พูดความจริงโอเคโอเคผมมองภาพรวมมากพี่ตาเพราะว่าผมว่าเขาเหล่านี้ผมว่าเขามันมากกว่าพี่น้องอ่ะ ผมว่าเขามากกว่าพี่น้องแล้วผมว่าเขาไม่มาทะเลาะกันแน่ๆในความรู้สึกป๋องนะแล้วอย่างคือผมว่าตายอดอ่ะเหมือนมันสมองอ่ะแล้วคือเขาเป็นคนที่เก่งมากนะแล้วก็
แล้วผมไม่มีอะไร
อันนี้ผมว่าอันนี้ไม่น่าจริงๆแล้วคนนี้ไม่น่ามาเกี่ยวข้องด้วยซ้ำโก้ถ้าจะมองผิดมองผิดคนนี้แหละ ผมไม่ได้พลาดผม
เอาละฐานะคุณป๋องนี่เป็นตัวแทนของผู้ชิมผู้รับประทานคุณให้แตกหรือไม่แตกครับ แตกครับแตกนะครับ โอเค เอาละ
พูดเสร็จแล้วหันหน้าไปทางนู้นนะหลานผมกลัวครับ
หลายหลายครั้งนะฮะจากรายการมาตลอดจะมีตลกแทรกอยู่ตลอดเวลาแต่อย่าลืมว่านี่คือธุรกิจ กรรมการก็จะตรวจสอบไปตามความจริง เอาละครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เป็นความจริงที่จะเกิดขึ้นคะแนนเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้น เราจะเริ่มจาก ผู้หญิงก่อนแล้วกันนะฮะ เชิญครับ
โอเค ข้าวมันไก่โกะ นะคะที่ เหมียวคิดว่าเป็นจุดที่ ควรจะปรับปรุงเนาะ คือเรื่องระบบการควบคุม เรื่องคุณภาพและบริการนะคะแล้วการพึ่งพา โกะที่มีงานเยอะ ไปเป็น QC เนี่ยยาก นั้นตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนแล้วเวลาเราผิดครั้งหนึ่ง สถิติเขาบอกลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยจะบอกคนรู้จัก รวมแล้วเนี่ย25 คน เรื่องไม่ดีนะ นะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นห่วง
ฟังไว้เนอะ ฟังไว้เนอะ
แล้วก็ลองพิจารณานำพวกสื่อที่เป็นออนไลน์ต่างๆมาช่วย เพราะว่าเราก็สามารถสร้างเหมือนเพื่อนของเรานะ ให้คุยกันมีอาหารเพิ่ม และอาจจะมีการตอบเขาเรียกอะไรนะคำแนะนำติชมของลูกค้าที่ไม่เจอโก๊ะ แต่ไปเกิดที่ร้าน แต่มีช่องทางที่จะบอกโก๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น นั้นลูกค้าเองก็เป็นตำรวจให้เราได้ ใช่ไหม ก็ต้องมีช่องทางให้เขาฟ้องเราเหมือนกัน การอยากช่วยญาติพี่น้องเป็นเรื่องดีนะคะ แต่มันมีความเสี่ยงเพราะญาติพี่น้องเนี่ย จะมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนสั่งได้อะฉันเป็นญาติเธอฉันต้องคุยได้ ฉันเป็นญาติเธอฉันต้องพูดได้ ตรงนี้มันจะทำให้การทำธุรกิจลำบากมาก ในด้านธุรกิจนะไม่ต้องนับ ญาติพี่น้องนักเวลาคุยธุระนะ แต่ถ้าในงานเนี่ยต้องรักษาระดับของมารยาทการพูดคุยทางธุรกิจไว้มันก็จะช่วยบ้าง
จบเรียบร้อย ก็ประเด็นในเรื่องราวของสิ่งที่อยากให้เป็น ก็ไม่ได้เป็นง่ายๆ แต่ประเด็นเรื่องของพี่น้องก็เป็นเรื่องใหญ่เข้ามาอีก ซึ่งกรรมการให้คำแนะนำมา เสียงแรกคะแนนแรกนะครับ ออกมาเป็นอย่างไร แตกหรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกนะครับ โอ้ยแตกนะครับ เอาแล้วนะครับ โอ้โห เอาละครับเพิ่งเป็นเสียงเดียวคะแนนเดียวนะฮะคุณแม่ก็น้ำตาร่วงเลยนะฮะผมว่าครอบครัวนี้ต้องถือว่าแบกเรื่องราวต่างๆไว้เยอะแยะมากมายและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆก็ออกมาแล้วหนึ่งเสียงมาแนวโน้มที่ดี นะฮะเอานะคุณแม่กอดคุณก๊อฟไว้ได้ครับไม่เป็นไรฮะคุณเหมียวก็มองประเด็นในจุดหลายๆอย่างที่เป็นคำแนะนำแต่ว่า
น่าจะว่าอาหารอร่อย
อ๋อประเด็นอาหารดีเลย
แต่ต้องระวังเรื่องการจัดการและเหมียวคิดว่าการควบคุมเนี่ยต้องเฮียบอะงานคืองานอะจะเพื่อนจะญาติก็คือเรื่องหนึ่งแต่งานคือธุรกิจเวลาเจ๊งไปคนอื่นไม่ได้มาเจ๊งกับเรานะ
เอาละฮะเสียงแรกได้มาแล้วเหลือสองเสียงสำคัญ เพื่อความมันเอาอาจารย์ธัญวัฒน์เลยรู้เรื่องกันไปเลยเชิญครับ
บรรยากาศตอนนี้ลุ้นกันสุดๆครับช่วงหน้ากลับมาฟังผลจากขาโหดกัน
ช่วงคลินิก SME
เนื่องจากบริษัทของผมเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่มากนักมีพนักงานไม่ถึง20 คน แต่ก็สนใจที่จะจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพผมสามารถทำได้หรือไม่และมีวิธีการทำอย่างไรครับ
สำหรับนายจ้างที่สนใจในการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับเพียงท่านมีพนักงานตั้งแต่10 คนขึ้นไป ท่านสามารถติดต่อได้ที่บริษัทจัดการ ทางบริษัทจัดการจะจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือในการดำเนินการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และกำหนดเงื่อนไขที่จำเป็นต่างๆ เช่น อัตราการจ่ายเงินเข้ากองทุน นโยบายการลงทุนที่เหมาะสม ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับพนักงานของเราเนี่ยสามารถจะเลือกนโยบายการลงทุนที่แตกต่างกันได้ในแต่ละคน โดยที่คำนึงถึงความต้องการและก็ระดับความเสี่ยงที่พนักงานของท่านสามารถยอมรับได้อีกด้วยครับ
ง่ายๆ แค่นี้ คุณก็สามารถจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้แล้วครับ